ล่าสุดพี่น้อง พี่ซุปซุปเปอร์จิ๋วพิธีกรชื่อดังได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและกะน้องแก้มว่าจังซี่พ่อใหญ่คำผานแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยกับพ่อใหญ่คำผานเป็นจังใดมื้อนี้ท่ามกลางบรรยากาศที่ว่าสดชื่นเนาะพ่อใหญ่คำผาน
ครับ แม่น
เป็นจังใดหลังจากที่หลายๆคนได้เบิ่งไปแล้วพี่น้องสำหรับซุปเปอร์เทนเมื่อวานนี่เนาะเพิ่นออนแอร์ไปแล้วพี่น้อง FC แฟนคลับ น้ำตาท่วมจอ แต่มื้อนี้เฮาสิพา FC แฟนคลับ FC พ่อ FC แม่ มาฟังความรู้สึกของพิธีกรชื่อดัง นั่นก็คือพี่ซุปซุปเปอร์จิ๋วพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องแก้มซุปเปอร์เทนว่าจังซี่ น้องแก้มร้องเพลงสลับกับฮ้องไห้กลั้นน้ำตาไว้บ่อยู่ ผมเชื่อว่าแม้สิเป็นช่วงเวลาเพียงบ่กี่นาที แต่ทุกวินาทีนั้นยิ่งใหญ่ และก็มีความหมายหลายที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิตของน้องแก้ม การได้ยืนเคียงคู่ร่วมร้องเพลงกับศิลปินฮักในดวงใจ พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ความทรงจำที่มีคุณค่านี้สิเป็นต้นทุน ความสุข ความภูมิใจ ที่สิอยู่กับน้องแก้มตลอดไป คิวพี่อุ๋งอิ๋งแน่นขนาดใด พวกเฮาต่างฮู้ดี แต่เมื่อทีมงานซุปเปอร์เทนบอกเล่าเรื่องราวของน้องแก้ม และกะขอคิวไปที่ค่ายเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คำตอบที่เฮาได้รับคือ ภาพความมหัศจรรย์ในมื้อนี้เพิ่นว่า บ่เพียงแค่การมาเซอร์ไพรส์ บ่แม่นแค่การสวมกอดเพื่อส่งพลัง พี่อุ๋งอิ๋งเตรียมตุ๊กตามาให้น้องนำ น้องแก้มตั้งชื่อตุ๊กตาว่าเอื้อยอุ๋งอิ๋ง ตุ๊กตาตัวนี้คงสิเป็นตุ๊กตาที่แก้มฮักและกะกอดบ่อยที่สุดแน่ๆ เพิ่นว่า ผมถามน้องแก้มว่าเป็นหยังคือฮักพี่อุ๋งอิ๋งขนาดนี้ น้องแก้มตอบว่าพี่อุ๋งอิ๋งเป็นคนกตัญญู สร้างบ้านให้แม่ ฮักแม่ บ่แม่นแค่น้ำเสียงหรือบทเพลง น้องแก้มฮักวิถีตัวตนความเป็นแบบอย่างที่ดีของพี่อุ๋งอิ๋งนำ และนี่ก็คือความรู้สึกเดียวกันกับ FC ทั้งประเทศที่ฮักและก็เอ็นดูพี่อุ๋งอิ๋ง พี่อุ๋งอิ๋งบอกแก้มว่าพี่อยากให้น้องตั้งใจ และก็อดทนเอาเด้อ สู้ๆ พี่เชื่อว่าถ้ามื้อนี้บ่แม่นมื้อของน้อง มันก็ต้องมีมื้อของหนู พี่เชื่อว่าน้องต้องเฮ็ดได้สำเร็จในมื้อหนึ่ง นี่คือพร คือคำสอน คือกำลังใจที่สะท้อนวิธีคิดและก็ชีวิตจริงของความเป็นพี่อุ๋งอิ๋ง เป็นอีกหนึ่งมื้อที่ทีมงานซุปเปอร์เทนสุขใจมากครับ ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋ง ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ที่มอบมื้อที่ดีที่สุดให้กับน้องแก้ม และก็ขอขอบคุณน้องแก้มคือกัน ที่พาพี่อุ๋งอิ๋งมาสู่ซุปเปอร์เทนอีกครั้ง รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนแบบที่หนูเป็น มีความสุขทุกมื้อกับเสียงเพลงที่หนูฮัก ขอให้ทุกมื้อนับจากนี้เป็นวันของหนูน้องแก้มนะครับ แล้วก็มีการโพสต์รูปภาพเนาะพี่น้องเนาะ สักวันต้องเป็นวันของหนู เป็นรูปภาพของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับน้องแก้มพี่น้อง อ้าว เป็นจั่งใด เรียกว่าหลังจากที่มื้อวานนี้พ่อใหญ่คำผาน หลายๆ คนเบิ่งผ่านหน้าจอทีวีแล้วน้ำตาไหล มาเห็นโพสต์นี้ของพี่ซุปซุปเปอร์จิ๋วแล้ว เป็นจั่งใดพ่อใหญ่คำผาน
ครับ สุดยอดอีหลี
สุดยอดอีหลี
พี่ซุปเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เขียนอธิบายเรื่องราวได้ชัดเจน
ค่ะ
อ่านแล้วเห็นภาพพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วเนาะ น้องแก้มก็เป็นอีกหนึ่งศิลปิน เป็นอีกเด็กอีกหนึ่งคนที่เห็นพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล
ค่ะ
แล้วก็เอาพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่าง ได้อย่างสิว่าจั่งใดล่ะ เกือบครบถ้วนแล้ว พี่อุ๋งอิ๋งถ้าสิเว้าแล้วก็คือนี่คือจุดหมาย
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นแค่การเริ่มต้น
ค่ะ
เป็นแค่การเริ่มต้น เริ่มต้นที่สิว่าจั่งใดล่ะ น้องก็จะเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
พี่อุ๋งอิ๋งก็สิคอยให้กำลังใจแล้วก็ FC แฟนคลับทั่วประเทศให้กำลังใจน้องแก้ม
ค่ะ
ให้ก้าวต่อไป หรือว่าพ่อใหญ่ผาน หรือว่าแอดมินน้อย
ค่ะ
หรือว่าช่อง Mungkorn Esarn ก็สิขอเป็นอีกหนึ่งก้าวบันได ให้น้องได้ สิว่าจั่งใด ขึ้นไป ขึ้นไปหาจุดสูงสุด อย่างที่น้องหวัง อย่างที่น้องเป็นเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เชื่อว่ามื้อวานนี้หลายๆ สำนักข่าว หลายๆ ช่อง หลายๆ แพลตฟอร์ม
ค่ะ
นำเสนอเรื่องราวของน้องแก้ม ซึ่งกะต้องยอมรับว่าพี่อุ๋งอิ๋งมีส่วน
ค่ะ
มีส่วนตั้งแต่เริ่มเป็นแรงบันดาลใจ มีส่วนตั้งแต่บ่ว่าน้องสิไปเฮ็ดอีหยัง ไปให้กำลังใจผู้ใด FC แฟนคลับก็สิแห่กันไปให้กำลังใจศิลปินคนนั้น แล้วน้องแก้มว่ากันว่า ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว แต่ว่าน้องสิไปได้สูงส่ำใด
ค่ะ
ก็อยู่ที่ตัวน้องนำ ตั้งใจรักษาความดีของน้องไว้เชื่อว่าคนดีตกน้ำบ่ไหล
ค่ะ
ตกไฟบ่ไหม้ ความกตัญญูของน้องนี่ล่ะสิเป็น เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้ FC แฟนคลับ ดูด FC แฟนคลับเข้ามาหาน้องเอง พี่น้อง ได้ฟังเรื่องราวของน้อง ได้เห็นคลิปของน้อง ผมเชื่อว่าเด็กน้อยผู้นี้เก่ง เข้มแข็งเนาะ
เบิ่งจากวิธีคิดหรือว่าทัศนคติของน้องแก้มเนาะ บ่ว่าสิเป็นของน้องแก้มก็ดี หรือว่าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ดีพี่น้อง นี่ล่ะคือว่าพลังบวก การสวมกอดกันจังซี่แหม พลังจากพี่ส่งต่อให้น้องจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีคน จั่งใดล่ะพ่อใหญ่คำผาน เป็นต้นแบบของอีกหลายๆ คนสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับ
แล้วเฮามาฟังสำหรับความคิดเห็นของ FC แฟนคลับจักหน่อย พ่อใหญ่คำผาน หลายๆ คนก็ว่าประทับใจเพิ่นว่า ซึ้งมากที่ได้รับชมทั้งรายการค่ะเพิ่นว่า ขอขอบคุณรายการที่สร้างแรงบันดาลใจและก็แบบอย่างให้กับผู้มีความฝัน ขอให้รายการนี้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ
พี่ซุปซุปเปอร์จิ๋วเพิ่นก็ออกมาตอบกลับคือกันเด้ ขอบคุณครับจังซี่แหม
แม่น
รายการดีมากครับเพิ่นว่า สุดยอดค่ะ ไอดอลน้องมาเองเพิ่นว่า ชื่นใจน้ำตาไหลตามเลย แล้วเฮาก็เชื่อว่าน้องต้องเฮ็ดได้อย่างที่ฝันค่ะ ขอให้น้องพบเจอคนดีคนที่พร้อมซอยน้องไปให้ถึงฝันนะคะ ว่าซั่น
แม่น นี่ละคือสิ่งหนึ่งที่ผมว่าเป็นหยังจั่ง
ค่ะ
ถือว่าเป็นขั้นไดอีกขั้นหนึ่ง รายการซุปเปอร์เทน
ค่ะ
ก็มีส่วนในการที่ว่าจั่งใดล่ะ เติมฝันให้น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ บ่ว่าสิเป็นรายการซุปเปอร์เทนขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทาง
ค่ะ
King Power เนาะพี่น้องเนาะ ที่กาสิเห็นว่ารายการของเพิ่นให้เด็กน้อยออกมาแสดงความ
ความสามารถ
สามารถ แล้วก็แลกเปลี่ยนกับของรางวัลที่
ค่ะ
ที่น้องๆ อยากได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็สิมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างสิลำบาก
ถือว่าเป็นการเติมฝันให้กับอีกหลายๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเป็นหยังจั่งว่าซั่นพี่น้อง
ค่ะ
รายการซุปเปอร์เทนสร้างศิลปินมาแล้วมากมาย
ค่ะ
จำได้บ่ พี่สไปซ์ สไปซ์ที่ว่ากันว่าเป็นแรปเปอร์รุ่นจิ๋ว
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ก็มาออกรายการซุปเปอร์เทน น้องมาขอหยัง มาขอเตียงนอน แล้วน้องแก้มมาขอลำโพงบลูทูธเพื่อไปทำมาหากิน
ค่ะ
ว่าจังซั่นซะ แล้วก็เป็นการฝึกซ้อมฝึกฝนเจ้าของไปในโต ผมแล้วก็ทีมงาน Mungkorn Esarn สิรอเบิ่งความสำเร็จของน้องแก้ม
ค่ะ
ว่าจังซั่นซะเนาะ แอดมินน้อย
จังซั่นล่ะพ่อใหญ่คำผาน ซึ่งตอนนี้เนาะ เฮาเข้าไปเบิ่งยอดวิวพี่น้องสำหรับคลิปเมื่อวานนี้เนาะ น้องแก้มกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ คนเข้าไปเบิ่ง 450,000 แล้วพี่น้อง ตอนนี้ภายในเวลา 23 ชั่วโมง ว่าจังซั่นซะพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
อ้าว จังซั่นพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ฮักแพงแบ่งปันคือเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้อง มีหยังอีกบ่พ่อใหญ่คำผาน
บ่
ค่ะ ซั่นก็จบส่ำนี้เนาะ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ